ฉันชื่อลุงเมาจ้ะ
อ๋อชื่อเมาเราชื่อมาโก้นะเพื่อน
จ้ะจ้ะ
แต่ MRE ฉันหายฉันไม่มีข้าวกินแล้ว
ก็เดี๋ยวให้ ขนมปังจ้ะ
ขอบคุณมากอะเพื่อน ของฉันเต็มตัวฉันท้อ ขอบคุณนะเพื่อน นายรู้ไหมว่าของฉันอะ มันเยอะมาก ฉันหมดแรงจะเล่นแล้ว
ก็เล่นแนวนี้ก็ต้องทำใจจ้าก็เพราะว่ามัน
เยอะมาก
ของตกได้
มันเหลือตกก็จริงเนี่ยแต่มันไม่มีใครมาจุบยันเลย เออก็คิดท่านแหละว่าฉันจะกดออกเกมแล้วรอพรุ่งนี้ดีไหม
เขาไม่ออกล่ะ
เออไม่ฉันคิดว่าถ้าเกิดออกมันอาจจะผิดกฎฉันก็เลยไม่ออก ฉันก็แค่กลัวฉันก็เป็นคนดีเกินไปทำไมฉันไม่เหลี่ยม เป็นนามสกุลฉัน
เหลี่ยมเหรอจ๊ะ
ใช่อ่ะ แล้วเพื่อนยืนทำอะไรตรงนี้นี่
กินน้ำแป๊บหนึ่งจะก็เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จไง
โอเคนะเพื่อน เมาก็เพิ่งมานี่เหมือนกันเหรอ
ก็มาได้สักพักเลยจะก็เพิ่งกลับมาเล่นตอน
อืม
เอาอัปเดตใหญ่
อ๋อ เมาพาฉันไปได้ใช่ไหม
ปะปะ ได้ได้
โอเคอยู่แถวสนามบินค่ายทหารนะ
ก็ดูก็แผนที่ให้หน่อยนะ ก็มีแผนที่ไหม
ได้เลย มีนะมี ต้องไปทางนายออกไปตรงถนนใหญ่ให้นายเลี้ยวทาง ซ้ายแต่ว่ามันจะเป็นถนนปิดอ่ะ อุโมงค์มันโดนปิดอ่ะมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอุโมงค์ มันจะมีรถของ <coughs> เบื้องบนจอดอยู่อะเขาให้ฉันยืมมาฉันก็ตายแล้วเขาก็หายไปไหนไม่รู้แล้ว
อยู่ไหนวะ
นายจะไปไหนอ่ะ
ออกก็ถนนใหญ่ก่อน
ด้านหลังนายไปต้องไปด้านหลังกลับรถกลับรถ
ด้านหลัง
นายต้องกลับใช่นายต้องกลับรถอ่ะไอ้ยังขับไป ใช่แล้วนายก็ตรงยาวเลยนะ นั่นไงถนนใหญ่ข้างหน้า
ตรงยาวเลยใช่ไหม
ใช่ตรงยาวเลยนายระวังยางแตกนะ นี่ไงอ้าว เมาเมา
ได้จ้ะได้ได้จ้ะ
ได้จ้ะได้ได้จ้ะ
อ่ะ
เอา
เอา
ฉันบอกแล้วเมา
ขับแบบคนแก่อะ
ทำแบบคนแก่
โอเคนะไม่เป็นไรนะเมา
อืม ซ้าย
ยังเป็น
ซ้าย
เลยทาง
วัยรุ่นอยู่
ทางซ้าย
ซ้าย
ใช่ต่อทางนี้เลยตรงไปเลย
หรือขวา
โอ้เมา frame rate นายวิ่งเท่าไหร่เนี่ย
เออ frame rate เหรอ
ใช่
70
70
70ทำไมนายดู warp จังเลยเมื่อกี้
ก็มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะก็เลย
อ๋อ
กระโดด
ก็เลยแป๊บนึง